ภายใต้หัวข้อบัญญัติแห่งความ
사랑의 계명이라는 주제를 가지고
รัก ขอให้เรามา พิจารณาพระวจนะ
여러분과 함께
ของพระเจ้าด้วยกันครับ
하나님 말씀 살펴보도록 하겠습니다. 서로가 이렇게
เราสามารถกล่าวได้ ว่าการทะเลาะ
다툼이 일어나는 것은
มักเกิดจากการไม่เข้าใจจิตใจของกันและกันอย่างถ่องแท้
상대의 어떤 그 내면의 상태를 잘 이해하지 못하는 데서 늘 일어난다고 볼 수 있겠습니다.
เมื่อเราเข้าใจจิตใจของฝ่ายตรงข้าม แล้ว
알고 나면
ทุกสิ่งทุก อย่าง
모든 것이 다 용납이 되고
ก็จะกลายเป็น เรื่องที่สามารถยอมรับ
이해가 되는데
และเข้าใจได้ แต่ เนื่องจากเราไม่เข้าใจกันและกัน
알지 못하기 때문에 부당한 상황이
เราจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่อาจ
늘
เกิดความเข้าใจผิดได้ทุกเวลา
일어날 수밖에 없는 그런 입장이라고 볼 수 있겠습니다. 언젠가 한번 보았던
มีเรื่องหนึ่ง ในหนังสือที่ผมเคยอ่าน
책 내용 가운데 그런 부분이 있었습니다.
มีเด็ก ชายคนหนึ่งอายุประมาณ5 ขวบ
아빠랑 기차를 탄 어린 한 5살 정도의 아이가 있었습니다.
กำลังนั่ง รถไฟอยู่กับพ่อ
근데 기차
อย่างไรก็ตามเด็กชายคนนี้ตะโกน
안에 있는 사람들이 너무 불편할 정도로
กรีดร้องเสียงดัง และเดิน ไปเดินมาอย่างวุ่นวาย
고함을 지르고 괴성을 지르고
มาก จนรบกวนผู้โดยสารทุกคนบนรถไฟ
왔다 갔다 하고 아주 산만한데도
และทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ
그 아이의 아빠는 그냥
แต่พ่อของ เด็ก
가만히 그 아이를
กลับนั่งดูอยู่เงียบๆเท่านั้น
지켜만 보고 있을 뿐이었습니다. 주위에 있는 사람들이 전부
ผู้โดยสารทั้งหลายที่อยู่รอบๆต่างก็ขมวดคิ้ว
이마에 주름이 잡히고
และแสดงความไม่พอใจ
인상이 찌푸러지고,
ถึงกระนั้นเด็กชายก็ยังคงกรีดร้อง
그런데도 불구하고 아이는 계속
และวิ่งไปรอบๆทำให้เกิดความวุ่นวายในรถไฟ
괴성을 지르고 뛰어다니고 너무나도 기차 안을 소란스럽게 만드는 겁니다. 그래서
ดังนั้นคนที่อยู่รอบ ข้างจึงเริ่มกระซิบกันว่าผู้เป็นพ่อ
주위에 있는 사람들이 도대체 조용하게 시켰으면 좋겠는데
ควรทำให้เขาเงียบ มิใช่หรือ
너무 이 다른
เขากำลังสร้างปัญหาให้คนอื่นมากเกินไป
사람들에게 피해를 주는 거 아니냐,
มิใช่หรือ
서로가 이제 수근수근하기 시작했습니다. 그런데도 그 아빠는
อย่างไรก็ดีผู้เป็นพ่อกลับมองลูกของตนที่วิ่งไปวิ่งมาและกรีดร้องอยู่
그냥 덩그러니 그렇게 뛰어다니면서 괴성을 지르는
ด้วยท่าทางมึนงง
그 아이를 바라만 볼 뿐이었습니다. 그래서 이제 참다 못한
ผู้โดยสาร คนหนึ่ง ทนไม่ไหว อีกต่อไป
승객 중에 하나가
จึงเดินไปหาผู้เป็นพ่อ
그 아이 아빠에게 가서
คับค้านเขา
아주 그냥
และแสดงความไม่พอใจด้วยความโกรธ
삿대질을 하면서 화를 내면서 항의를 했습니다. 당신이 뭐 좀 도덕도 모르느냐,
คุณไม่รู้จักมารยาทในที่สาธารณะหรือ คุณจะปล่อยลูกของคุณให้รบกวนผู้โดยสารทุกคนบนรถไฟ
어떻게 저 아이로 말미암아서 이 기차 안에 있는 모든 사람들을 다 이렇게 불편하게 만들 수 있느냐, 제발 저 아이
และทำให้ทุกคนไม่สบายใจได้อย่างไร โปรดทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาหยุดกรีดร้อง
소리 지르는 것을 좀 멈추게 해달라 말이죠. 그런데도 이 사람은
อย่างไรก็ดีพ่อของเด็กชายกลับส่งสายตาที่กลางอากาศอย่างเฉยเมย
시선을 허공에 던지면서 그냥 멍하니 아이만을 바라보고 있을 뿐입니다.
และเพียงแค่มองดูลูกเท่านั้น
그래서 더 이제
ด้วยความ โกรธที่เพิ่มมากยิ่ง ขึ้น
화가 나서
เขาจึงขึ้นเสียงกับผู้เป็นพ่อดังขึ้น
그 사람에게 더 높은 언성을 질렀습니다.
옆에서 지켜보고 있던
ผู้โดยสารอีก คนหนึ่งที่คอยสังเกตสถานการณ์จากข้างๆ
다른 승객도 와서
ก็ เข้ามาร่วมด้วย
가세를 했습니다. 저 아이가 저렇게
ในฐานะผู้ปกครอง หากลูกของคุณส่งเสียงดัง
시끄럽게 떠들고 뛰어다니고 하면
และวิ่งไปมาเช่นนี้
부모로서 당연히 자제시킬 줄 알아야지
คุณก็ควรยับยั้งเขาไว้ มิใช่หรือ ทำไมคุณจึงไม่ทำเช่นนั้น
왜 그러냐고 말이에요.
เมื่อได้ยินเช่นนี้
그러니까 듣고 있던 여러 사람들이 또 합세를 합니다.
ผู้โดยสารคนอื่นๆ อีกหลาย คนที่ฟังอยู่ก็เข้ามาร่วมด้วย
그래서 이제 그 아빠가
เมื่อนั้นผู้เป็นพ่อที่นิ่งเงียบอยู่จนถึงตอนนั้นก็เริ่มพูด
말을 열기 시작했습니다. 그동안에는 잠잠히 있던 그 아빠가 말이죠. 오늘 저 아이
แม่ของเด็ก เสียชีวิตจาก อุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อไม่กี่วันก่อน
엄마가 이제 교통사고로 죽어서
หลังจาก จัดงานศพของแม่ในวันนี้
장례를 치르고
ผมและลูกชายก็กำลังเดินทางกลับบ้านเกิด
아들과 이제 고향으로 내려가는 길이라고 말이죠. 그 아이에게
ผมไม่รู้จะอธิบายความตายของแม่ให้ลูก
엄마의 죽음을
เข้าใจอย่างไร
어떻게 이해를 시켜야 될지 몰라서
ผมจึงอยู่แบบนี้
나는 이렇게 있고 아이는 엄마의 죽음을 보고
และลูกของ ผมก็ไม่สามารถทำให้ใจสงบ ได้
마음에 지금
ตั้งแต่เขา เห็นความตายของแม่
안정을 찾지 못해서 저렇게
เขาจึง กำลังกรีดร้อง
고함을 지르면서 뛰어다닌다고.
และวิ่งไปวิ่งมาอยู่แบบนั้น
그제서야 이제 승객들은
เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนี้ บรรดาผู้โดยสาร ก็กลับไปที่ที่นั่งของตน
각자의 자리로 돌아가서
โดยไม่รู้สึกวิตก กังวล
아이가 그렇게
หรือทุกข์ ใจกับเด็กที่กำลังวิ่งไปวิ่งมาอย่างวุ่นวาย
뛰어다니는 것을 더 이상 불안해하지 않고 또 문제 삼지 아니하고 고향에 도착할 때까지
และปล่อยให้เด็กกระทำอย่างนั้นต่อไป
그냥 아이의 하는 행동을
จนกว่า พวกเขาจะไปถึงบ้านเกิด
그대로 내두었다고 합니다. 이처럼 우리가
เช่นนี้เรามักจะ ตัดสินเรื่องบางอย่างเร็วเกินไป
어떤 일에 대한 내용들을 상대가 왜 그런 일들을
หากเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเหตุใดเขาจึงกระทำเช่น
벌이고 있는지에 대한
นี้
정확한 내용을 이해하게 되면
เราก็จะสามารถให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างได้
모든 것이 용서될 수 있고
โอบกอดทุกสิ่งทุกอย่าง
또
และสามารถเข้าใจทุก สิ่งทุกอย่างได้
포용이 될 수 있고 이해가 될 수 있는데 그걸 알지 못할 때에는
อย่างไร ก็ดี ถ้าเราไม่เข้าใจจิตใจ ของพวกเขา
서로가 이제
เราก็จะพร่ำบ่นถึงความไม่สะดวกสบาย
불편을 호소하게 되고
โก รธ
화가 나고
และแสดงท่าทางที่ท้าทายต่อพวกเขา
또 상대에 대해서 도전적인 어떤 자세를 취하게 되는 이런 입장이 되더라는 것입니다. 모든 것은
เมื่อเราพินิจพิจารณาดูจิตใจของกันและกัน
내면을 들여다보면
เรา ก็จะพบว่าทุกคนมีที่ว่างที่จะสามารถเข้าใจกันได้
참고 이해할 수 있는 그런 어떤 여지들이 다분히 있습니다.
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
특히나 우리 믿음 안에서는
ในความเชื่อของเราบรรดาบุตร แห่งศิโยน
더더군다나 모든 우리 시온의 자녀들이
ต่างพากันเดินบนหนทางแห่งความเชื่ออย่างขยันหมั่นเพียร
천국 가기를 바라고 또 하나님의 그 뜻을 실천하기를 바라는
ด้วยความหวังที่จะเข้าไปสู่อาณาจักร สวรรค์ ปฏิบัติตามพระทัยของพระเจ้า
천국에 많은 또 축복을 얻기를 바라는 마음에서
และหวังที่จะได้รับพระพรมากมายในสวรรค์
나름 열심히 또 믿음의 길을 걸어가고 있습니다.
อย่างไรก็ดี
걸어가는 과정에
ระหว่างการเดินนั้น อาจมีบาง ครั้งที่เรารู้สึกอึดอัดใจ
어떤 견해 차이에 의해서
หรือไม่สะดวกเล็กน้อย
서로 조금의 불편함들이
เนื่องจากความคิดเห็นที่ แตกต่างกัน
느껴질 때가 있을 것입니다. 그래서 오늘
วันนี้ผมขออ่านเรื่องหนึ่งที่ผมได้เจอ
제가 어떤
ระหว่างอ่านหนังสือ
책을 한번 보다가 이런 내용이 있어서
ผมได้เขียนมาคร่าวๆแล้ว ครับ
간단하게 좀 적어왔는데요. 한번 읽어드리겠습니다.
ผมจะอ่านให้ทุกท่านฟังนะครับ อยู่ มาวันหนึ่งภรรยาคนหนึ่งถามสามีของเธอ
어느 날 아내가 남편에게 물었다. 여보,
ที่รัก ทำไมคุณถึงยังปล่อยให้ฉันชนะ
내 잘못한 걸 알면서
ทั้งๆที่รู้ว่าฉันทำผิด
왜 자꾸 나한테 져줍니까?
그러자 남편이 대답했다.
ฝ่ายสามีจึงตอบว่า คุณเป็นภรรยาของผม
당신은 내 사람이요.
ผมจะได้อะไรจากการ
내가 당신과 싸워 이겨서 뭘 하겠소?
ทะเลาะกับคุณ แล้วชนะ
내가 당신과 싸워 이기면
ถ้าผม ทะเลาะ และเอาชนะคุณ ผมก็จะสูญเสียคุณไป
당신을 잃는 것이 되고, 당신을 잃게 된다면
และถ้าผมสูญเสียคุณไป
내 삶은
มันก็มิต่างจากการสูญเสียชีวิตของผม
진 것과 마찬가지요. 항상 아내에게
นี่คือคำตอบของสามี
지기만 한 남편이 이런
ที่มักยอมให้ ภรรยาของเขาชนะเสมอครับ
대답을 했다고 합니다. 부부의 그 싸움들이 참 가정에 보면
การทะเลาะกันใน ชีวิตสมรส พบได้ในหลายครอบครัว
들어들어 있는데요.
ในการทะเลาะกันในชีวิตสมรสนั้น
그렇게 부부의 싸움에
ฝ่ายสามีมักเลือกที่จะแพ้
남편은 언제나
เสมอ
지는 쪽을 택한답니다. 아마 이 자리에 계신
ผมคิดว่าสามีส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ก็คงเลือกที่จะเป็นฝ่ายแพ้เมื่ออยู่ที่บ้าน
대다수의 남편분들도 집에 가면 좀 지는 쪽이 아닐까 하는 생각이 드는데요. 오늘 우리
ในวันนี้พี่น้องสาวทุกท่านที่เป็นภรรยาโปรดพินิจพิจารณาดูจิตใจของสามี
아내 되신 우리 자매님들은 잘 그 남편의 마음을 깊이 들여다보시고 잘 한번 헤아려 보십시오.
และ ไตร่ตรองให้ดีนะครับ ทำไมพวกเขาถึงแพ้
왜 질까?
เพราะ พวกเขาไม่มีกำลังหรือ
힘이 없어서 질까?
เพราะพวกเขาไม่ใช่
논리적이지 못해서 질까?
เหตุผล ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ บาง ครั้งฝ่าย
때로는 이제 남편들이 하는 일들이
ภรรยา อาจรู้สึกอึดอัดใจกับสิ่งที่สามีกระทำ
아내의 입장에서는 답답하고
และฝ่ายสามีก็อาจพบว่า
남편들은 아내의 답답한 점이 많을 것입니다.
ภรรยา ของตนน่าอึดอัดใจในด้านต่างๆ เช่นกัน
그러나 서로 답답하지만
แม้ว่าทั้งคู่จะรู้สึก อึดอัดใจแต่สามีกลับคิดใคร่ครวญ
내가 당신과 싸워 이기면
ว่า
당신의 감정이 어떻게 되겠느냐.
หากเราต่อสู้และชนะคุณ คุณจะรู้สึกอย่างไร
결국 당신을 잃게 되고
ผลที่ตามมาคือ ผมจะต้องสูญเสียคุณไป
당신을 잃게 된다면
และหากผมเสียคุณไป
그 싸움은
การต่อสู้ครั้งนั้น
진 싸움밖에는 되지 않는다는 것입니다.
ก็จะเป็นเพียงความพ่ายแพ้เท่านั้น
그래서
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผู้คนกล่าวกันว่า
처음부터 지는 길을 택하는 것이
สามีมักจะเป็นฝ่ายเลือกที่จะแพ้ตั้งแต่แรกครับ
주로 남편들 쪽이라고 이렇게 얘기를 합니다. 그리고
ยังมีอีก 2-3 บรรทัด
남자의 그 삶을
ที่เขียนเกี่ยวกับชีวิตของผู้ชาย
그 뒤에 몇 줄 더 적혀 있는데요.
ฝ่ายผู้ชายจะตกงาน
남자들은
หาก พวกเขาชนะการโต้เถียงกับเจ้านาย
사장님과 싸워서 이기면 직장을 잃게 되고
และพวกเขาจะสูญเสียโอกาสใน
고객과 싸워서 이기게 되면
การทำเงิน หากพวกเขาชนะการโต้เถียงกับลูกค้า
돈 벌 기회를 잃게 된다. 아내와 싸워서 이기게 되면
หากพวกเขา ชนะการเถียงกับภรรยา พวกเขาจะ สูญเสียครอบครัว
가정을 잃게 되고
และทำให้ลูกของตนต้องรู้สึก
자식을
โดดเดี่ยว
외롭게 한다.
เรื่องนี้ชัดเจนมาก
이것은 뻔할 뻔짜다. 이렇게 아주 짧은 글이지만
แม้จะเป็นข้อความที่สั้นมาก แต่ในมุมมองของผม
제가 참 볼 때에는
ดูเหมือนว่า
이런 어떤 이유 때문에
นี่จึงเป็นเหตุผลที่สามีส่วนใหญ่เลือกที่จะแพ้
대다수의 남편들이 다 지고 살구나. 각 가정에 보면
ในแต่ละครอบครัว
아내가
ผู้ชายที่แต่งงานแล้วส่วนใหญ่มักตอบว่า
있어서 빨리 들어가 봐야 됩니다.
ภรรยาผมรออยู่
시간을 맞춰야 됩니다.
ผมต้องรีบกลับบ้าน หรือ
항상 보면
ผมต้องไปให้ตรงเวลา
결혼한 남자들의
เราสามารถเห็นสามีหลายคนพูดเช่นนี้ได้ไม่ยาก
대다수의 어떤 그 대답들이 그러했습니다. 여기도 지금 보니까
ในที่นี้ มีกล่าวไว้ว่า หากชายคนหนึ่งชนะการโต้เถียงกับเจ้า
남자가 사장님과 싸워서 이기게 되면
นาย เขาจะตกงาน
직장을 잃게 된다.
ดังนั้นเป็นการดีกว่าที่จะไม่เข้าร่วมการโต้เถียงนั้น
그러니까 그 싸움은 안 하는 게 좋죠.
เราต้อง แพ้การต่อสู้แบบ
그런 싸움은
นั้น
져야 됩니다.
นี่จึงเป็นเหตุผลที่เรามีสุภาษิตโบราณที่
그래서 우리 옛말에도
ว่าแพ้ก็คือชนะ
지는 것이 이기는 것이다 하는 말이 있지 않습니까?
มิใช่หรือครับ
절대 비겁한 사람들의 어떤
มันไม่ใช่เป็นกลยุทธ์ ที่คนขี้ขลาดสร้างขึ้นเพื่อหลบหนีแต่อย่างใด
도망하기 위해서 만들어 놓은 그런 수단은 결코 아닙니다.
이런 보다도
เบื้องหลังการกระทำของสามีนั้นมีเจตนาที่ใหญ่กว่า
큰 어떤 남편들의 어떤 뜻이 있습니다.
เนื่องจากหนังสือนั้น
아내들에 대해서는 여기 적어놓은 내용이 없기 때문에
ไม่ได้บันทึก เกี่ยวกับภรรยา ผมจึงอ่าน แต่บทเกี่ยวกับสามีเท่านั้น
남편 부분만 지금 읽어드렸습니다만
พวกเขากล่าวว่าชีวิตที่ มองไม่เห็นของ
남자들의 보이지 않는 삶은
ผู้ชายเป็นแบบนี้
이러하다고 합니다.
ในที่ทำงานพวกเขาต้องยอมตามเจ้านาย
직장에 가서도 상사에게 져야 되고
และลูกค้า และเมื่อ กลับมาถึงบ้าน
고객한테도 져야 되고
พวกเขาก็ต้อง ยอมตามภรรยาของ
가정에 오면 아내에게 져야 되고
ตน พวกเขาเลือก ชีวิตที่ต้องยอมตามใจคนอื่น
져야 되는 질 수밖에 없는
ไม่มีทางเลือกอื่น
그런 어떤
นอกจากต้องเป็นฝ่ายแพ้
삶을 선택한다고 합니다. 그럼 과연
เช่นนั้นแล้วการเลือกของ บรรดาสามีเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือ
남편들의 그 선택이 잘못된 것이냐? 그건 절대 아닙니다.
ไม่ใช่อย่างแน่นอนครับ
그게
เพราะว่านั่นคือชีวิตที่ชนะ
이기는 삶이니까.
พออ่านบทความนี้
이 내용을 보면서
ผมก็คิดใน ใจว่า
그럼 우리 교회는 어떨까?
แล้วคริสตจักรของเราล่ะ ตัวอย่างเช่นในคริสตจักร
교회에서
หากมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
예를 들어서 어떤
ระหว่างผู้มีตำแหน่งกับธรรมิกชน
직분자와 성도 간의
ผู้มีตำแหน่งควร ปฏิบัติต่อสมาชิก
의견 차이가
อย่างไร
이와 같이 나온다고 한다면 이 직분자는 과연 성도를 어떻게 대해야 될까?
หากสถานการณ์
가정에 일어난 이와 같은 일들이
เดียวกันที่เกิดขึ้นในบ้านถูกนำมา ประยุกต์ใช้กับคริส
교회에도 그대로 적용이 된다고 볼 때에
ตจักร เมื่อผู้มีตำแหน่งชนะธรรมิกชน
직분자가 성도를 이겨버리면
เขาหรือเธอก็จะสูญเสียธรรมิกชน
성도를 잃게 됩니다.
จิตวิญญาณที่พระเจ้าทรงช่วยไว้
하나님께서 어렵게 구원시켜 주신
ด้วยความเพียรพยายาม
그 한 영혼인데
ผู้ซึ่งถือว่ามีค่า มากกว่าโลกทั้ง
천하보다도 귀하다고 하는 그 영혼,
ใบ จะต้องสูญหายไปในท้ายที่สุด
결국
เพราะเราชนะ เขา
내가 이김으로 말미암아서 잃게 되더라는 것입니다. 그래서 하나님께서
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ พระเจ้าประทานคำสั่งสอนให้เรา
우리에게 주신
อดทนนาน
오래 참으라,
และรักซึ่งกันและกัน
서로 사랑하라,
คือบัญญัติแห่งความรักแก่เรา
이 사랑의 계명 그래서 주셨습니다. 우리 사람은
เมื่อใครบางคนไม่ปฏิบัติตาม หน้าที่ของตน
일에 대해서
หรือเมื่อใครบางคนกระ
도리를 하지 못하게 될 때는, 또 부족하게 할 때는
ทำการใดไม่เพียงพอ เราก็ มักจะวิพากษ์วิจารณ์เขาอย่างรุนแรง
그 일에 지적을 많이 하게 되죠. 그렇지만
แต่เมื่อเราพิจารณาผลสุดท้าย
결과로 볼 때는
สิ่งที่สูญเสียจะมีมากกว่าครับ
잃는 것이 훨씬 더 많아집니다.
เนื่องในโอกาสวันนี้
오늘 이 순간을 통해서
ขอให้เรามาใช้เวลาไตร่ตรองอีกครั้งว่า
하나님께서 왜 우리에게
เหตุใดพระเจ้า
사랑의 계명을 주셨는가를
จึงประทาน บัญญัติแห่งความรักไว้
다시 한번
แก่เรา
잘 생각해 보시면서
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตแห่งความเชื่อ
뭐든지 믿음 안에서는, 우리 복음 안에서는,
ในข่าว ประเสริฐ หรือในชีวิตครอบครัว
또 가정생활 안에서는
การเลือกชีวิตที่ยอมให้จะดีกว่าครับ
지는 삶이 좋은 것 같습니다. 교회 안에서도
ขอให้เราดำเนินชีวิตที่ยอมต่อกัน
서로가 서로에게
แม้ในคริสต จักรด้วยกันนะครับ
지는 어떤 삶을 삽시다. 서로 의견이 다르거나
เมื่อความคิดเห็น หรือการยืนยันของเราแตกต่างกัน
주장이 서로
เราจะกล่าวได้ไม่ใช่หรือครับว่าการเลือกวิถีชีวิตดัง
다르다고 할 때 그러한 어떤 선택이
กล่าวเป็นวิธีที่ฉลาดที่สุด
현명한 삶 아니겠습니까?
หากสามีชนะเจ้านาย
남편이 사장님을 이겨버리게 된다면
ในวันนั้นเขาจะตกงานทันที
그날 그 이후로는 남편은 이제 직장을 잃게 됩니다.
มีอะไรมากมายที่เราอาจต้องสูญเสียไป
잃게 되는 게 너무 많습니다. 내가 이김으로 말미암아서
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องสูญ เสียเมื่อ
잃게 되는 것이 너무 많기 때문에
เราชนะคนอื่น แน่นอน ว่า
사단에게는 당연히 이겨야 되겠지만
เราต้องเอาชนะซาตาน แต่ในความเชื่อ ผมหวังว่า
믿음 안에 있는 모든 식구들에게는
ผู้มีตำแหน่ง และพี่น้องชายและพี่น้องสาวทุกคน
항상 지는 직분자들이 되시고
จะยอมสมาชิกคนอื่นๆเสมอ
또 형제 자매들이 다 주시면
เมื่อพวกเราที่เป็นผู้มาก่อน
어쩌면 우리가
มีทัศนคติเช่น
이런 같은 모습을 취할 때에
นี้ ภารกิจแห่งการประกาศแก่ 8,000 ล้านคนทั่วโลก
전 세계 80억 전도가
ก็จะบรรลุผลสำเร็จได้อย่าง
완전히
สมบูรณ์
완성되고 이루어질 수 있지 않겠습니까?
มิใช่หรือครับ ขอให้เรามาพิจารณาดูยอห์นบทที่
예, 우리 요한복음 13장 읽어보도록 하겠습니다.
13 ด้วยกัน ขอให้เรามาดูยอห์นบทที่
요한복음 13장
13 ข้อที่ 34 ครับ
34절의 말씀 함께 보겠습니다.
เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลาย
새 계명을 너희에게 주노니
คือให้เราทำอย่างไร ครับ
어떻게 하라고 했죠?
คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน
서로 사랑하라.
เรารักเจ้าทั้งหลายมา แล้วอย่างไร
내가 너희를 사랑한 것 같이
เจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น
너희도 서로 사랑하라. 너희가 서로 사랑하면
ถ้าเจ้าทั้งหลายรักกันและกัน ดังนี้แหละ
이로써
คนทั้งปวงก็จะรู้ได้ว่าเจ้าทั้งหลายเป็นสาวกของเรา
모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 알리라 했습니다.
ท่ามกลางพระ บัญญัติมากมายที่พระเจ้าประทานแก่เรา
하나님께서 우리에게 주신 많은 계명들 가운데는
ยังมีพระบัญญัติเรื่องเทศกาล ปัสกา
유월절의 계명,
และวันสะบาโต
안식일의 계명, 새 언약 절기에 여러 가지 많은 계명이 있겠습니다만
มีพระ บัญญัติมากมายเกี่ยวกับเทศกาลแห่งพันธสัญญาใหม่แต่เราต้องไม่ลืมบัญญัติที่ว่าจง
서로 사랑하라는 이 계명도
รักซึ่งกันและกัน
우리는 잊어서는 안 될 줄 생각합니다.
ด้วยเช่นกัน
네. 그래서 성경에는
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์ บันทึกเกี่ยวกับความรักมากกว่าสิ่งอื่นใด
다른 어떤 내용보다도 사랑에 대한 부분이 굉장히 많이 기록되어 있습니다.
ทำไมสามีของฉันจึงทำอย่างนั้น
남편은 왜 저럴까?
ทำไมเขาจึงเปลี่ยนวิถีชีวิต
왜 생활 어떤 그 태도나 모습들이
หรือพฤติกรรมของเขาไม่ได้
저렇게밖에 안 될까?
เมื่อท่านเข้าใจ
알고 들어가 보면 다
และเจาะลึกลงไป ก็จะ มีเหตุผลเสมอ
이유가 있습니다.
ในวันหยุด
좀 휴일 같은 때에는 아내는
ภรรยาอยากจะออกไปเที่ยวกับสามี
또 남편과 가족들과
หรือครอบครัว หรืออาจจะอยากไป
그 외출도 하고 나들이도 좀 가고 싶은데
ปิกนิก แต่สามีกลับไม่อยากไปไหน
남편은
และเพียงแค่เป็นเพื่อนซี้กับโซฟาทั้งวันเท่านั้น
가기를 싫어하고 그냥 그 소파와 단짝 친구가 되어서 생활을 하는 것.
ทุกท่านครับ
그 여러분 잘 곰곰이 생각해 보십시오.
โปรดคิดให้รอบคอบนะครับ คิดดูว่า
늘 그 직장에서
สามีจะเครียดแค่ ไหนกับงาน
온갖 스트레스 다 받으면서
และงานของเขาจะหนักและกดดันมากเพียงใด
얼마나 업무가 또 과중하고 피곤합니까?
เมื่อเขากลับถึงบ้าน เขาก็ อยากจะนอนลงและ
집에 오면
พักผ่อนเท่านั้น
그냥 이렇게 누워서 쉬고 싶습니다.
มันเป็นเรื่องน่ารำคาญมากที่จะออกไปข้างนอกอีกครั้ง
뒹굴뒹굴 하고 싶지
เมื่อเขาต้องการนอนพัก
밖에 나간다는 것 굉장히 불편한 일이거든요.
ผ่อน โดยกลิ้งไปกลิ้ง มาบนเตียง อย่างไรก็ดี
그러나
ดูเหมือนว่า ยังมีสามีหลาย
아내를 위해서, 자녀들을 위해서
คน ที่เต็มใจออกไปกับครอบครัว
남편들은 또 기꺼이
เพื่อเห็นแก่ ภรรยาและลูกๆของตน
나서주시는 분들도 굉장히 많은 것 같습니다.
ไม่ว่าจะเป็นกรณีใด
어느 쪽이 되었든
ทุกท่านก็ยอดเยี่ยมหมดทุกคนครับ
여러분 다 훌륭합니다.
ฝ่ายภรรยาทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน
아내들도 역시 마찬가지입니다. 아내의 입장으로 본다면
จากมุมมองของภรรยา
일주일 내내
เธอทำงานบ้านมาทั้งสัปดาห์
가사일만 하다가 휴일
เธอจึงอาจอยากพา สามีและลูกๆ
쉬는 날
ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์
좀 남편하고 좀
และพักผ่อน ด้วยกันบ้างในวันหยุด
자녀들 데리고 또 바깥 바람이라도 조금 한번 쉬고 왔으면 좋겠는데,
ทั้งสามีและภรรยาต้องยอมเสียสละกัน
그런 마음을
เล็กน้อยเพื่อให้สามีเข้าใจความรู้สึก
남편은 아내의 마음을, 아내는 또
ของภรรยา
남편의 입장 서로
และให้ภรรยาเข้าใจฐานะของ สามีมากขึ้น
헤아려 주실 수 있는
ทั้ง สองจำเป็นต้องเข้าใจกันและกัน
조금씩 어떤 양보가 필요합니다. 그래서 하나님께서
เพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสว่าอย่างไรครับ
사랑하되
พระองค์ ตรัสให้เรารักแต่ไม่ใช่ให้รักฝ่ายเดียว
일방적인 사랑이 아니라 뭐라고 했습니까?
พระเจ้าตรัส ว่าจงรักซึ่งกันและกัน
서로 하라고 했어요.
สามีควรรักภรรยาภรรยาควรรักสามี
남편은 아내에게, 아내는 남편에게, 또
และระหว่างพี่น้องก็เช่นกัน
형제끼리도 또 A는 B에게, B는 A에게.
A ควรรัก B B ก็ควรรัก A
서로 조금씩 입장을
เราจำเป็นต้องพยายามเข้าใจสถานการณ์ของกันและกัน
이해하고
และ มองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
안으로 들어가 보게 된다면 아이의 괴성 지르는 소리와
ผู้โดยสารพบ ว่า สาเหตุที่เด็กกรีดร้องเสียงดัง
요란하게 기차
และวิ่งไปวิ่งมาบน รถไฟนั้น
교통로를 왔다 갔다 하는 것이
เกิดจากการที่เด็กเห็นความ
그 아이가 엄마 그 죽음을
ตายของแม่ มันทำให้เด็กไม่สามารถอยู่อย่างสงบได้
봤기 때문에 그 마음이 지금 잡히지 않아서 그런 행동이 나온다는 것을
เมื่อเข้าใจสถานการณ์เช่นนี้
뒤늦게 알고는
ผู้โดยสารทุกคนก็แสดงความเห็นใจ
모든 사람들이 이해를 하니까
หากเราเข้าใจกัน
이해를 해버리면
เราจะ กลายเป็นเพื่อนกัน
친구가 되는데
แต่ถ้าเราเข้าใจผิดกัน
오해를 해버리게 되면 누가 됩니까?
จะเกิดอะไรขึ้น ครับ พวกเราจะกลายเป็นศัตรูกันเป็นเวลายาวนาน
원수가 되죠. 두고두고 원수가 되어버립니다. 항상 교회 안에는
ในคริส ตจักรมีพี่น้อง ชายและพี่น้องสาวจำนวนมาก
각기 다른 환경 속에 많은
ที่อยู่ใน สถานการณ์ที่หลากหลาย
형제들이 있고 또
และเติบโตมาจากภูมิหลังที่แตกต่างกัน
각기 다른 조건 속에서 자라난 그런 자매들이 있습니다. 그 모두가 다 모여서
พวกเขาทุกคนรวมตัวกันเป็น ชุมชนเดียวกัน
하나의 어떤
พยายาม
공동체를 이루어서
และทำงานอย่างหนัก
영원한 천국 가기 위해서
เพื่อ เข้าไปสู่อาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์ด้วยกัน
서로가 또 애쓰고 또 노력하고
ทั้งยังช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
또
โดยจูงมือ
도와주고
และผลักหลังให้กัน
앞에서 끌어주고 뒤에서 또 밀어주고 하면서
นี่คือสิ่งที่เรา กำลังทำอยู่มิใช่ หรือครับ
같이 가는 우리 천국 아니겠습니까?
จากมุมมองนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลย
이런 입장에
ที่ทุกคนจะเป็นเหมือนฉันได้ทุกประการ
전부 나와 똑같을 수가 없습니다.
ไม่มีใคร เหมือนกับเราในทุกๆด้าน
모든 것이 다
ครับ
절대 같지 않습니다.
เนื่องจากสิ่งต่างๆจะไม่เหมือนกัน
같지 않기 때문에 내 바람대로 안 해주기 때문에 화가 난다.
ท่านจึงไม่ควรคิดว่า ฉันโกรธเพราะพวก เขาไม่ทำตามแบบของฉัน
절대 그렇게 생각하지 마시고
หากท่านพิจารณาจากมุมมองของอีกฝ่ายก่อน
상대 먼저 한번 생각해 보신다면
ท่านก็อาจจะคิด ว่าอ๋อฉันเข้าใจแล้ว
아, 저럴 수 있겠구나, 저럴 수 있겠구나 하니까
นี่จึงเป็นเหตุผลที่แม้เด็กจะทำให้เกิดความวุ่นวายบน
그 아이가
รถไฟ
기차를 온통
แต่ผู้โดยสารทุกคน
소란스럽게 하고
ก็ยังคงเงียบ
야단을 해도 모든 승객들이
และอดทนไว้ ใช่ไหมครับ
잠잠하게 기다려주고 참아주는 것 아니겠습니까? 예, 그래서 오늘
เพราะฉะนั้นหากซิโยนทั่วโลก
내가 너희를 사랑한 것 같이
ปฏิบัติตามพระบัญญัติที่ว่า
너희도 서로 사랑하라
เรารักท่านทั้งหลายมาแล้วอย่างไร
하신 이 계명을
ท่านจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น
전 세계 모든 시온이
ผมมั่นใจว่า ข่าวประเสริฐจะถูกประกาศในสมาเรียและจนถึง
그대로만 실천한다면
ที่สุดปลายแผ่นดินโลกอย่างแน่นอน
사마리아 땅 복음은 반드시 이루어지리라고 확신이 됩니다.
ขอให้เรามาดูใน 1 ยอห์นบทที่
요한일서 4장 여러분,
4 ด้วยกัน
요한일서 4장
พิจารณาดู 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 16 ด้วยกันครับ
16절의 말씀 함께 보겠습니다.
ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงรู้
하나님이 우리를 사랑하는 사랑을
และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา
우리가 알고 믿었노니
พระเจ้าทรงเป็นความรัก
하나님은
และผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า
사랑이시라. 사랑 안에 거하는 자는
และพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในผู้นั้น
하나님 안에 거하고 하나님도 그 안에 거하나니라. 이로써 사랑이
ในข้อนี้แหละความรักของเราจึงสมบูรณ์
우리에게 온전히 이룬 것은
เพื่อเราทั้งหลายจะได้มีความมั่นใจในวันพิพากษา
우리로 심판날에
เพราะ ว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร
담대함을 가지게 하려 함이니 주의 어떠하심과 같이 우리도
เราทั้งหลาย ในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น
세상에 그러하니라. 사랑 안에는
ในความรักนั้นไม่มีความกลัว
두려움이 없고
แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้น
온전한 사랑이 두려움을 내어쫓나니
ก็ได้ขจัดความกลัวเสีย เพราะความกลัวเข้ากับการ
두려움에는
ลงโทษและผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่
형벌이 있음이라. 두려워하는 자는 사랑 안에 온전히 이루지 못하였느니라.
สมบูรณ์
우리가 사랑함은
เราทั้งหลายรัก
그가
ก็เพราะ พระองค์ทรงรักเราก่อน
먼저 우리를 사랑하셨습니다.
ถ้าผู้ ใดว่าข้าพเจ้า
누구든지 하나님을 사랑하노라 하고
รักพระเจ้า
형제를
และใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน
미워하면
ผู้นั้นก็เป็นคนพูดมุสา
이는 거짓말하는 자라.
เพราะว่าผู้ที่ไม่ รักพี่น้องของตนที่แลเห็นแล้ว
보는 바 그 형제를 사랑치 아니하는 자가
จะรักพระเจ้าที่ไม่เคยเห็นไม่ ได้
보지 못하는 바 하나님을 사랑할 수 없느니라. 우리가 이 계명을
พระบัญญัตินี้ เราทั้งหลาย ก็ได้มาจาก
누구에게 받은 겁니까?
ใครครับ
주께 받았나니
ได้มาจากพระองค์ คือว่าให้คนที่รักพระเจ้านั้น
하나님을 사랑하는 자는 또한 그 형제를
รักพี่น้องของตนด้วย
사랑할지니라 그랬습니다.
ทุกท่านครับ ท่านปรารถนาที่จะได้รับความรัก
여러분도
ใช่ไหมครับ
사랑을 많이 받고 싶죠?
ท่านทั้งหลายปรารถนาที่จะได้รับความรักของพระเจ้า
하나님의 사랑 다 받고 싶지 않습니까?
มิใช่หรือครับ ถ้าอย่างนั้นพระ
그렇다면
บัญญัติข้อนี้จึงถือเป็นภาระหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติระหว่างพี่น้องชายและพี่
우리 서로 형제 자매 간에 이 계명은
น้องสาว
의무사항이라고 합니다.
เราต้องทำให้มันเกิดขึ้นอย่าง
우리가
แน่นอนครับ
이루어가게 되어 있습니다.
เพราะฉะนั้นในซิ
그래서
โยนทุกคนควรรู้จักที่จะเอาใจ
시온 안에는 모두가
ใส่ เอื้อเฟื้อ
서로 또 배려할 줄 알고 양보할 줄 알고
เข้าใจ และอดทนซึ่งกันและ กัน
이해할 줄 알고 관용할 줄 알고 서로
หลักปฏิบัติเดียวกัน นี้
가정에서도 그런 어떤 내용이
ควรถูกนำมาประยุกต์ใช้ในครอบครัวของเราด้วยเช่นกันครับ
이루어져야 되겠습니다. 다들
ทุกคนต่างอดทนอดกลั้นอยู่ทุกวัน
말하지 아니하고
โดยไม่พูดอะไรสักคำ
인내하고 모두가 서로가 참고 있거든요. 참으면서
พวกเขาใช้ชีวิต
하루를
แต่ละวันด้วยความอดทน
지내고 또 참으면서 또 하루를 지냅니다.
ครับ ดังที่เราเห็นในตอนต้น
참음이라고 하는 것이 좀 전에 보았던
มีเหตุผลที่สามีควรอดทนอดกลั้น
남편은 남편으로서의 이유가 있습니다. 만약에 남편이
หากสามีชนะภรรยา เขาก็อาจพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องสูญเสีย
아내를 이겨버리게 된다면 이제 가정을 잃어버리게 되는
ครอบครัวไปก็เป็น ได้
그런 어떤
ทุกวันนี้
상황까지도 나올 수 있습니다.
เราสามารถเห็นสามีในลักษณะนี้ได้หลายคน
오늘날 우리 주위에 보면
จากรอบตัวเรา ใ ช่ไหมครับ
그런 사람들이 얼마나 많습니까? 결혼할 때는 뭐
เมื่อคู่รักแต่งงานกัน
정말
พวกเขาสาบานว่า
하늘이 무너져도
ความรักนั้นจะไม่มีวัน
결단코
เปลี่ยนแปลง
자기의 사랑은 변치 않을 것이다 하더니요.
แม้ฟ้าจะถล่มทลาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป
살다가 보면 한 달, 두 달 만에
เราจะเห็นคู่รักที่กำลังบอกเลิกรากันภายในเวลา
헤어지고 하는
เพียงเดือนเดียว
이런 어떤 커플들이
หรือ2 เดือนได้ไม่ยาก
얼마나 그
มิใช่หรือครับ
주변에서도 많이 이렇게 일어나고 있습니까?
ผมคิดว่าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะ
서로의 어떤 입장만
พวกเขายืนกรานในมุมมองของตนเท่านั้น
내세우기 때문에 그런 문제가 일어난다고 봅니다.
คริสตจักรของเราก็มิต่างกันครับ
우리 교회도 마찬가지입니다. 내가 내 입장으로서만
เมื่อเรามองทุกสิ่งด้วยมุมมองของ เราเอง
모든 일들을
ทุกคนก็ ดูเหมือนมีข้อบกพร่อง
바라볼 때는 모두가 부족합니다. A도 부족하고 B도 부족하고
A มี ข้อบกพร่อง B มี ข้อบกพร่อง
C도 부족하고
และ C ก็มีข้อบกพร่อง
모두가 다 부족하니까
ครั้นทุกคนต่างมีข้อบกพร่อง
답답하고
เราจึงรู้สึกอึดอัดใจ
답답하니까 목소리가 커지게 되고
และเมื่อความอึดอัดใจของเราเพิ่มมากขึ้น
목소리가 커지니까
เสียงของเราก็จะดังขึ้น
상대는 야단 맞는 줄 생각하고 또
ด้วยเหตุ นี้อีกฝ่ายจึงคิดว่าตนกำลังถูกดุ
거기에서 굉장히
และหมด กำลังใจอย่างมาก
위축이 됩니다.
ผลที่ตามมาคือเหตุการณ์และปัญหาต่างๆ
그래서 서로를 이해하지 못하는 데서 오는 이런 많은 일들이
เกิดขึ้นในคริสตจักรครอบครัว องค์กร หรือกลุ่มต่างๆ
교회 안이나 또 가정이나
เนื่องจากการขาดความเข้าใจซึ่งกันและกัน
어떤 조직이나 단체에서
นี่จึงเป็นเหตุผลที่เรา
많이 또
ทบทวนเรื่องนี้ในวันนี้
일어날 수가 있기 때문에 오늘 그래서 이 내용을 보면서 그 아내도
แม้ภรรยาจะรู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิด
잘못한 걸 다 알면서도
แต่เธอกลับยืน กรานความคิดของตน
주장을 자꾸 하거든요. 근데 왜
แล้วทำไมคุณจึงยอม แพ้ฉันเสมอ
당신은 싸울 때마다 나한테 져주느냐?
ทุกครั้งที่เราทะเลาะกัน
그게 궁금해서
ภรรยาถามสามีด้วยความสงสัย
남편에게 물어보니까 그 남편은
ฝ่ายสามีกล่าวว่าคุณเป็นคนของผม
당신은 내 사람이요.
ผมจะได้อะไร จากการทะเลาะกับคุณและชนะ
내가 당신과 싸워 이겨서 무엇하겠소? 이길 마음이 없다는 겁니다.
หมายความว่าสามีไม่มีความปรารถนาที่จะชนะ
이기는 그 순간에는
ทันทีที่เขาได้ชนะ
가정이 깨집니까?
ครอบครัวของเขาอาจจะต้องแตกแยก
늘 이제
สามีหลายคนจึง เลือกที่จะยอม
양보하는 쪽을
ภรรยา
선택을 많이 한다고 합니다.
그래서 아내들은
ดังนั้น หากภรรยาคิดว่า
우리 남편도
สามีของฉันก็ต้องอยู่
이런 부류에 속하겠구나 하고
ในกลุ่มนี้ พวกเธอก็คิดถูก 99%
생각하시면 거의 99%는 맞다고 합니다.
อาจมีประมาณ 1% ที่ไม่ใช่
개중에 한 1% 정도는
แต่เนื่องจากเกือบ
좀 아닐 수도 있을지 모르겠습니다만
99% เป็นเช่นนี้ ผมจึงขอร้องภรรยาทุกท่าน
99%는 거의 맞다고 하니까
ให้กำลังใจและปลอบใจสามีให้มาก
우리 남편을 참 많이 격려해 주시고 위로해 주시고
โดยกล่าวว่า ขอบคุณมากที่ยอมให้ฉันชนะ เสมอ
나한테 이제까지 져주어서 너무 고맙다고 말이죠.
ผมรู้สึกขอบคุณมาก
말씀이라도 좀 따뜻한 말씀 좀 많이 나눠주시면
ถ้าท่านจะแบ่งปันถ้อยคำที่อบอุ่นซึ่งกันและกันเช่นนี้ครับ
감사하겠습니다.
ขอให้ เรามาพิจารณา
요한일서 4장 19절의 말씀 계속 한번 살펴봅시다.
ดูต่อใน1ยอห์น บทที่ 4 ข้อที่ 19 บทที่ 4 ข้อที่ 19 กล่าวว่า
4장 19절의 말씀 보시면 우리가 사랑함은
เราทั้งหลายรัก ก็เพราะพระองค์
그가 우리를 어떻게 했다고 했죠?
ทรงทำอย่างไร ครับ
먼저
พระคัมภีร์สอนเราว่า
사랑했기 때문이라고 이렇게
เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน
성경은 우리에게 알려주고 있습니다.
เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า
그래서 항상 형제들을
หากเราไม่รักพี่น้องชาย สาวของเราเสมอ
서로 사랑할 줄 아는 이와 같은
พวกเราก็เป็นเหมือนผู้ฆ่า คนทางฝ่ายจิตวิญญาณ
우리 위치가 되지 못하면 그 사람은 영적으로
ขอให้เรามายืนยันเรื่องนี้ด้วย กัน
살인한 자와 같다고 이렇게
ใน1 ยอห์นบทที่ 3
말씀하신 요한일서 3장을 한 번 더 찾아보도록 합시다. 3장 13절의 말씀 보시면
ขอให้เรามาดูบท ที่ 3 ข้อที่ 13 พี่น้องทั้งหลายเอ๋ย
형제들아
อย่า ประหลาดใจที่โลกนี้เกลียดชังท่าน
세상이 너희를 미워하거든 이상히 여기지 말라. 우리가 형제를 사랑함으로
เราทั้งหลายรู้ว่า เราได้พ้นจากความตาย ไปสู่ชีวิตแล้ว
사망에서 옮겨 생명으로 들어감을 알거니와
ก็เพราะเรารักพี่น้อง ผู้ใดที่ ไม่รักผู้นั้นก็ยังอยู่ในความตาย
사랑치 아니하는 자는 사망에 거하느니라. 그 형제를 미워하는 자마다
ผู้ใดที่เกลียดชังพี่น้อง ของตน ผู้นั้นก็เป็นใครครับ
어떤 자라고요?
การเกลียดชัง ผู้อื่น
미워하게 되면
ก็เหมือนกับการฆาตกรรมทางฝ่ายวิญญาณ
살인과 같다라고 영적으로 그렇게 표현했으니까
ครั้นนี้เป็นพระวจนะของพระเจ้า
하나님의 말씀이 그러하다면
เรื่องนี้จึงต้องเป็นความจริง
이건 틀림없는 말씀일 겁니다.
ผู้ใดที่เกลียดชังพี่น้องของตน
그 형제를 미워하는 자마다 살인하는 자니
ผู้นั้นก็เป็นผู้ฆ่าคน และท่านทั้งหลายก็รู้แล้ว ว่า
살인하는 자마다
ผู้ฆ่าคนนั้น
영생이 그 속에
ไม่มีชีวิตนิรันดร์ ดำรงอยู่ในเขาเลย
거하지 아니하는 것을 너희가 아는 바니라.
ดังนี้แหละเราจึงรู้จักความ
그가 우리를 위하여 목숨을 버리셨으니
รัก โดยที่พระองค์ได้ทรงยอม สละพระชนของ
우리가 이로써 사랑을 알고
พระองค์เพื่อเราทั้งหลาย
우리도 형제들을 위하여
และเราทั้งหลายก็ ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้อง
목숨을 버리는 것이 마땅합니다.
ขอ ให้เราไปดูต่อในข้อที่ 18 ลูกทั้งหลายเอ๋ย
18절의 말씀 넘어가 보시면 자녀들아 우리가 말과 혀로 사랑하지 말고
อย่าให้เรารักกัน ด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้น
오직 행함과
แต่จงรักกันด้วยการกระทำ
진실함으로 하자고 했습니다.
และด้วยความจริง เราควรทำเช่นนั้น
이게 계명이라고
เพราะนี่เป็นบัญญัติที่ประทานแก่เรา
우리에게 주셨으니까요.
ขอให้เรามาดูเอเฟซัสบทที่
에베소 4장 읽어보도록
4 เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 21 บทที่ 4 ข้อที่
에베소 4장 21절. 4장 21절의 말씀 보시면
21 กล่าวว่า ถ้าแม้ ท่านได้ฟังเรื่องพระองค์และได้เรียนรู้เรื่องพระองค์ตามสัจธรรม
진리가 예수 안에 있는 것 같이 너희가 과연 그에게서 듣고
ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูแล้ว
또한 그 안에 가르침을 받았을진저
ท่านจงทิ้งตัวเก่าของท่านซึ่งคู่กับ
너희 유혹의 욕심을 따라 썩어져가는
วิถีชีวิตเดิมนั้นเสีย อันจะเสื่อมเสียไปสู่ความตายตามตัณหาอันเป็นที่หลอกลวง
구습을 쫓는 옛사람은 어떻게 하자고요?
ข้อที่ 23 ครับ
벗어버리고.
และ จงให้วิญญาณจิตของท่านเปลี่ยนใหม่
23절의 말씀 보시면 오직 심령으로 새롭게 되어
และให้ท่านสวมสภาพ ใหม่
하나님을 따라
ซึ่งทรงสร้างขึ้นใหม่ตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง
의와 진리의 거룩함을 지으신 받을 새 사람을 입으라고 했습니다.
หากในอดีตท่านเคยบกพร่องในการประพฤติตามบัญญัติแห่งความรัก
예전에는 사랑의 계명이 조금
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
실천하는데 약했다고 한다면
ลองพยายามทำทุกอย่างด้วยความรักของพระเจ้า
뭐든지
ไม่ว่าจะเป็นที่คริสตจักรที่บ้าน
하나님의 사랑을 가지고
หรือที่ ทำงานของท่านดูสิครับ
교회 일도 또 가정 일도 또 세상 직장 일도 다 그렇게 한번
นั่นก็ เพราะนี่เป็นพระบัญญัติของ พระเจ้าครับ
진행해보는 것은 어떻겠습니까? 왜냐하면 이게
ผู้ที่ถือ รักษาบัญญัติข้อนี้จะได้รับพระพรเสมอ
계명이기 때문에 이 계명을 지키는 사람은
ไม่ว่าพวกเขาจะเข้ามาห รือออกไป
들어가도 나와도 늘 복받는다고 되어 있는데, 계명을
แต่ในตรงข้าม ผู้ที่ละเลยและเพิก
소홀히 여기고
เฉยต่อบัญญัติข้อนี้จะถูกสาป
무시해버리는 사람은
แช่ง
들어가도 저주가 임하고
ไม่ว่าพวกเขาจะ เข้ามา
나와도 저주가 임하고
หรือออกไป กล่าวคือ
은혜롭지 못한 그런 결과를
พวกเขาจะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่เป็นพระคุณเท่านั้น
만들어낸다고 하시니까 하나님께서 우리에게 주신
เพราะฉะนั้นขอให้เราพยายามทุกวิถีทาง
이 사랑의 계명도 잘
ที่จะกลายเป็นผู้ที่ ปฏิบัติ ตามบัญญัติแห่งความรัก
지킬 줄 아는 옛 사람은 이제 벗어버리고
ที่พระเจ้าประทานอย่างดี
새 사람을 덧입을 수 있는
โดยละทิ้งตัวเก่า เสีย และสวมสภาพใหม่ด้วยกันครับ
우리 모두가 꼭 되도록 노력합시다.
ข้อที่ 25 ครับ
25절입니다.
เหตุฉะนั้น
그런즉 거짓을 버리고
ท่านจงเลิกพูดมุสาเสีย
각각
และจงพูดความจริงต่อ
이웃으로 더불어 참된 것을 말하라.
กัน เพราะว่า
이는 우리가 서로
เราต่างก็เป็นอวัยวะของกันและกัน
지체가 됩니다. 분을 내어도
จะโกรธก็โกรธได้ แต่อย่าทำอะไรครับ
뭐는 짓지 말라고요? 죄는 짓지 말고
แต่อย่าทำบาป อย่าให้ ถึงตะวันตก
해가 지도록
ท่าน ยังโกรธอยู่
분을 품지 말라.
นั่นก็เพราะว่าถ้าเรายังโกรธอยู่
왜냐하면 그렇게 하면 마귀가
มันจะทำให้มารมีโอกาสที่จะควบคุม
틈을 타기 때문에 우리 마음을 지배해버리기 때문에
และครอบงำจิตใจของเราครับ อย่าให้ถึงตะวัน ตก
품지 말고
ท่านยังโกรธอยู่
마귀로
และอย่าให้โอกาสแก่
틈타지
มาร
못하게 하라. 그 다음 25절
ขอให้เรามาดูข้อที่ 29 ต่อครับ
무릇 더러운 말은
อย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากท่าน
너희 입 밖에도 내지 말고
เลย แต่จงกล่าวคำที่ดี
오직 덕을 세우는데
และเป็นประโยชน์ ให้เหมาะสมกับความต้องการ
소용되는 선한 말을 하여
เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินได้ฟัง
듣는 자들에게 은혜를 끼치라.
และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของ พระเจ้าเสียพระทัย
하나님의 성령을
เพราะโดยพระวิญญาณนั้น
근심하게 하지 말라.
ท่านได้ถูก
그 안에서 너희가
ประทับตราหมายท่านไว้เพื่อวันที่จะทรงไถ่ให้รอด
구속의 날까지 인치심을 받았느니라.
จงให้ใจขมขื่น และใจขัดเคือง
너희는 모든 악독과
และใจโกรธ
노함과
และการทะเลาะเถียงกัน
분냄과
และการพูดให้ร้าย
떠드는 것,
กับการคิด ปองร้ายทุกอย่าง
회방하는 것을
อยู่ห่างไกลจาก
모든 악의와 함께
ท่านเถิดหมายถึงให้กำจัดออกไปครับ
어떻게 하자고요?
นี่คือสิ่ง ที่พระเจ้า
하나님께서는 우리에게 이렇게
ทรงประสงค์จาก พวกเราครับ
원하고 계십니다. 이런 것은
เราควรจะละทิ้งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดให้ได้
버리라.
ใน อดีต
과거에는 우리가
เราอาจเคยกระทำเช่นนี้ด้วยความไม่รู้
멋모르고
โดยคิดว่ามันมาจากพระเจ้า
하나님의 것인 줄 착각하고 그걸
ถึง กระนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
사용했다고 한다면 이제는 그걸 다 버리고
ขอให้เราทิ้งมันเสีย และใช้แต่สิ่งที่เป็นของพระเจ้าเท่านั้นนะครับ
하나님의 것만 씁시다. 사랑은 하나님에게서
ความรักนั้นมาจาก พระเจ้า
나오는 겁니다. 그러니까 사랑을
ด้วยเหตุผลนี้เอง พระ คัมภีร์จึงสอนให้เราเข้าใจว่า
선택하는 사람은 언제나
คนเหล่านั้น ที่เลือกความรัก
승리할 수 있고 언제나
สามารถชนะได้เสมอ
축복받을 수 있고
รับพระพรได้เสมอ
언제나
รับความสุขได้ทุก เวลา
행복과 평화를
มี สันติสุขได้เสมอ
얻을 수 있고
และจะถูกนำทางไปสู่หนทางแห่งสวรรค์ได้เสมอ
언제나 천국들로 인도를 받을 수 있다고 성경은 알려주고 계시니까
จงให้ใจขมขื่นและ
노함과 분냄과 떠드는 것과
ใจขัดเคืองและใจโกรธ และการทะเลาะเถียงกันและการพูดให้ร้ายกับการคิดปองร้ายทุกอย่างอยู่
훼방하는 것을 모든 악의와 함께 버리고 32절에 뭐라고 했죠?
ห่างไกลจากท่านเถิด ข้อที่
서로
32 กล่าวไว้ว่าอย่างไรครับ
인자하고
และท่านจงเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน
서로 용서하기를
และอภัยโทษให้กัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์
하나님이 그리스도 안에서 너희를 용서하신
นั้น
같이 그렇게
เราควรทำเหมือนดังที่พระเจ้าทรงกระทำครับ
하라. 예, 아버지의 부탁이
นี่คือคำขอของพระบิดาและพระมารดาครับ
어머니의 부탁이십니다. 예, 꼭
เราต้องทำเช่นนี้เพื่อที่เราจะสามารถประกาศข่าวประเสริฐที่มีพื้นฐานอยู่บนความรัก
그리 할 수 있는 가장 바탕 위에 이 사랑이 깔려있는 복음을 또 할 수 있는 어머니
พระมารดาตรัสว่าพระองค์ปรารถนา
말씀대로 그 누구도 외롭지 않는
ให้ไม่มีใครรู้สึกโดดเดี่ยว
복음을
ขณะทำงานแห่งข่าวประเสริฐ
다 했으면 좋겠다 하시니까
ดังนั้นหากเรา รู้สึกรักซึ่งกันและกัน
서로 간에 사랑을 느끼고
และประกาศข่าวประเสริฐด้วยความรัก
복음을 하게 된다면
ก็ไม่มีเหตุผลใด ที่เราจะรู้สึกโดดเดี่ยว
외로움 느낄
ใช่ไหมครับ
이유가 없지 않습니까?
ขอให้เรามาดูบทที่
그래서
5 ข้อที่ 1 เหตุ
5장 1절에 보시면
ฉะนั้นท่านจงเลียนแบบของใครครับ
그러므로 사랑을 입은 자녀같이 너희는 누구를 본받지 아니겠습니까?
จงเลียนแบบของพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก
하나님을 본받는 자 되라 하고 했습니다.
แม้ พระองค์ทรงปราศจากบาปแต่พระองค์
당신은 죄가 없으신데도
กลับทรงยอมเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปของ
우리 죄를 대신해서
เรา
또 속죄 희생제물이 되어주시고
ทั้งยังทรงรับความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานบนกางเขน
십자가의 그 고통과 아픔,
ความอัปยศ ความละอาย
또 온갖 모멸과
และการดูหมิ่น แทนพวกเราทั้ง หลาย
수치와 모욕 다 우리 대신해서 이 같은 길을 먼저 보여주신
ขอให้เราครุ่นคิดถึงเส้นทางแห่งความรักของพระบิดา
아버지의 사랑,
การอุทิศตนของพระมารดา
어머니의 그 헌신을 또 희생을
และความเสียสละของพระองค์ ทั้งสองอีกครั้ง
다시 한번 생각하시면서 우리 복음은
ผมหวังว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งพระคุณ
사랑으로 완전히
ที่เราจะสำเร็จการงานแห่งข่าวประเสริฐอย่างสมบูรณ์ด้วยความรัก
마무리하고 종결짓는 그런 은혜로운 한 해가 되었으면 좋겠다는 생각이 듭니다. 우리 시온의 가족
ครอบครัว ซิโยนทุกท่านก็เห็นด้วยเช่นกัน
다 여러분께서 다 동의하시죠?
ใช่ไหมครับ เนื่องจากนี่เป็นพระบัญญัติของพระบิดาและพระมารดาผมจึงหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราสามารถเดินบนเส้นทางนี้ไปได้จนถึงที่สุดเพื่อคริสตจักรจะได้รับพระพร
아버지의 계명이니까 또 어머니의 계명이고 가르침이니까 이 길을 끝까지 따라갈 수 있는 한 해가 꼭 되셔서
ครอบครัวของทุกท่านจะได้รับพระพร
교회도 복을 받고 여러분 가정도 복을 받고
และเราแต่ละคนก็จะ ได้รับพระพรอย่างล้นเหลือ
여러분 개인이 다 복을 받는,
ยิ่งไปกว่านั้น
또 그로 말미암아서
ผมอธิษฐานด้วยใจจริงว่า
온 지구촌의 축복이 무엇인지
ผ่านการนี้คริสตจักรของพระเจ้าจะสามารถสั่งสอนให้ประชาชนในหมู่บ้าน
행복이 무엇인지를 올바르게 또
โลก เข้าใจได้อย่างถูกต้องว่าพระพรคืออะไร
전할 수 있고 가르칠 수 있는 하나님의 교회
และความสุขที่แท้จริงคืออะไร
복음이 꼭 되기를 다시 한번
ด้วยความหวังนี้ ผมขอจบคำ
부탁드리면서
เทศนาไว้เพียงเท่านี้
말씀 마치도록 하겠습니다.
ขอบคุณมากครับ
감사합니다.